สวัสดีค่ะ คนไทยในนิวซีแลนด์นะคะ ก็จะมาแนะนำสินค้าที่เราสามารถซื้อได้ใน Atomy G Mall นะคะ คือเป็นเว็บที่ส่งตรงจากเกาหลีนะคะ ตัวนี้ก็คือสำหรับคุณผู้ชายนะ ชื่อว่า Saw Palmetto ก็คือสกัดจากต้น Saw Palmetto นั่นเอง ซึ่งดีต่อต่อมลูกหมากของคุณผู้ชายนะคะ 5 Power Up นะคะ เพิ่มสมรรถภาพทางเพศนั่นเองค่ะ แล้วก็ถามว่าผู้หญิงกินได้ไหม กินได้ สำหรับผู้สูงอายุนะคะ ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยที่ลุกขึ้นมาปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืน บางคน 5-6 รอบนะคะ บางคนบอกบีว่า 7-8 รอบ มันทำให้การนอนของเราอ่ะมันไม่ดี การนอนไม่ดีมันก็จะส่งผลถึงสุขภาพด้านต่างๆนะคะ ฉะนั้นเราควรที่จะทานตัวนี้ ใครที่ต่อมลูกหมากอักเสบนะ บีแนะนำให้ทาน Saw Palmetto หรือว่าป้องกันหรืออยากจะให้ต่อมลูกหมากเนี่ยสำหรับคุณผู้ชายนะคะ ที่อยากจะบำรุงต่อมลูกหมากดูแลต่อมลูกหมากให้ทานตัวนี้นะคะ นอกจากนี้นะคะก็ผู้ที่สูงอายุนะให้ทาน ทำมาจากอะไรก็เนี่ยค่ะต้น Saw Palmetto นั่นเองนะคะ ซึ่งมีใบแบบนี้นะ แล้วก็จะมีพวกแอลมอนด์วิตามิน E นะคะ จากแอลมอนด์เป็นต้นจากซีลีเนียมจากไข่นะคะ แล้วก็เนี่ยจากพวกนี้มีจาก zinc จากอะไรนะคะ ซึ่งจะช่วยดูแล prostate นี่ก็คือต่อมลูกหมากนั่นเองนะ ของคุณผู้ชายค่ะ ต่อมาสินค้าตัวต่อมานะคะ ที่นอกเหนือจากแคลเซียม วิตามินรวม หรือว่าสำหรับคนที่ต้องการป้องกันอัลไซเมอร์นะคะ ก็คือใบแปะก๊วย Milk Thistle นะคะสำหรับคนต้องการบำรุงตับ ก็มีตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นน้ำมันปลาแบบเคี้ยวได้ ใครที่ชอบน้ำมันปลาแบบเคี้ยวได้นะ คือข้างในก็จะเป็นรูปปลานะคะ แล้วก็ผสมน้ำมันหอมระเหยจากเปลือกของเลมอนหรือมะนาวสีเหลืองนะคะ ก็จะมีรสชาติของมันเปลือกมะนาวผสมกับน้ำมันปลาก็คือเนื้อปลาบดแล้วมีน้ำมันออกมาอันนั้นนะคะ ก็คือจะช่วยบำรุงสมองบำรุงสายตา ใครอยากจะให้ลูกนะสมองดีก็ต้องกินน้ำมันปลาตั้งแต่ตอนท้องใช่ไหมคะ แล้วก็หรือว่าลูกเกิดมาแล้วเคี้ยวได้แล้วก็จะให้อันเนี้ยกินเป็นขนม ขนมที่เราให้เขาทานน่ะ ถ้ามันเป็นขนมที่เป็นจังฟู้ดไม่ดีสมองเขาก็จะถูกทำลายนะคะ แต่ถ้าเราให้เขากินของนี้ตั้งแต่เด็กเขาก็จะกินของพวกนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้จะช่วยบำรุงสายตาแล้วก็ลดอาการอักเสบ เช่นถ้าเด็กเนี่ยเป็นภูมิแพ้นะ ก็ให้เขาทานน้ำมันปลาช่วยได้ โปรไบโอติก วิตามินซี เฮโมฮิม ทานได้นะคะ พวกนี้เนี่ยจะช่วยลดอาการของภูมิแพ้ อาการภูมิแพ้ก็คือมาจากการที่เซลล์เนี่ยโดนสิ่งที่เป็นเคมีกระตุ้น สิ่งที่มันไม่ใช่ธรรมชาติ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่สบายบ่อยเราก็กินแต่ยานะคะ เราก็จะยิ่งไม่สบายบ่อย ช่วงแรกมันก็อาจจะโอเคนะ แต่พอหลังๆไปเราจะเริ่มดื้อยานะคะ เพราะว่าทุกครั้งที่เรากินยาคือการทำเคมีบำบัดหรือทำคีโมอ่อนๆนั่นเองนะ ฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะ ทานเคมีให้น้อยที่สุด ยาเคมีให้น้อยที่สุด ของทุกอย่างก็ควรที่จะใช้แบบออร์แกนิกนะคะ อย่างเช่นของอะโทมี่นะ เป็นต้น ซึ่งอันนี้เป็นแบบเคี้ยวนะคะ น้ำมันปลาแบบเคี้ยว ไม่มีกลิ่นคาวปลาค่ะ ส่วนตัวนี้ก็คือเป็นแชมพู โลชั่น ครีม top to toe เลยนะคะ ตั้งแต่หัวจรดเท้าของ เด็กแต่ผู้ใหญ่ก็ใช้ได้ คือเซตนี้ ใช้เป็นของขวัญให้เด็กแรกเกิดได้เลยนะคะ เพราะว่าเด็กทารกแรกเกิดก็ใช้ได้ แล้วก็ แชมพูเนี่ยจะเป็นแชมพูแบบ top to toe คือจะเป็นกลิ่นแบบ กลิ่นของเด็กอะ่ะ ไม่ใส่น้ำหอมนะ แต่ว่าจะเป็นกลิ่นแบบจากธรรมชาติ ธรรมชาติแบบพวกสมุนไพรนะคะ แล้วก็สระแล้วผมนิ่มด้วย ไม่ต้องใช้ครีมนวด นะคะ ลองดูนะคะสำหรับ คนที่ไม่อยากใช้ครีมนวดนะ หรือว่าจะซื้อแยกก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแชมพู Top to Toe เลย อันนี้ก็จะเป็นครีม ผื่นผ้าอ้อมนะ เด็กที่เป็นผื่นผ้าอ้อมก็ใช้ได้ หรือว่าผู้ใหญ่บางคนที่แบบแพ้ง่ายนะคะ ก็สามารถที่จะซื้อตัวนี้ใช้ได้ นี่คือโลชั่นนะคะ ก็คือทำไมต้องใช้โลชั่นใช่ไหม เพราะว่ามีฝุ่น PM 2.5 มลพิษทางอากาศ หรือว่าสิ่งที่เขาแพ้ บางทีเขาแพ้จาก ที่ปูที่นอน ผ้าห่มที่เราใช้น้ำยาปรับผ้านุ่ม หรือว่าน้ำยาซักผ้าที่ไม่ใช่ออร์แกนิก บินแนะนำให้ใช้ของอะโทมี่นะคะ เพราะว่าออร์แกนิก ผิวเขาก็จะแพ้ เขาก็จะเป็นภูมิแพ้ผิวหนังนะคะ เด็กเหล่านี้ก็สามารถใช้โลชั่นพวกนี้เพื่อเป็น ceramide ที่แบบเหมือนเป็นกำแพงผิว ปกป้องฝุ่น PM 2.5 นะคะ ไม่ให้เข้าไปทางผิวของเรานะ ไม่ใช่แค่ทางเดินหายใจนะคะ มันเข้าทางผิวได้ด้วยนะ ฉะนั้นลดละเลิกสารเคมีนะคะ ในบ้านทั้งหมด อันนี้ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นสกินแคร์สำหรับคุณผู้ชาย เรียกว่า Atomy Om นะคะ Atomy Om ก็สามารถที่จะเอามาทาได้เลยนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวก เครื่องสำอางค่ะ แบบเป็นเซต แบบเป็นเซตคือครบเลยนะ ซื้อกล่องนึงก็คือครบหมดเลย ทั้งตา แป้งนะคะ เขาเรียกว่าอะไร ทาหน้า แล้วก็ไฮไลท์นะ แต่ละแบบเนี่ยก็จะมีสีที่แตกต่างกันนะคะ เราก็เลือกว่าเราชอบโทนไหนนะคะ ซึ่งข้างในก็คือจะมาครบนะ แบบครบเลย จะมีสีหลายเฉดนะคะ เราก็ดูว่าเราชอบสีแนวนี้ แนวนี้ หรือว่าแนวนี้ บางคนก็ลองแบบทั้ง4แบบเลยนะคะ ซื้อทั้ง4แบบมาเลย แล้วก็มาดูแบบวันนี้อยากแต่งสไตล์ไหนเป็นต้น ส่วนข้างล่างนี้คือจะเกี่ยวกับผมละนะคะ เราก็สามารถตกแต่งทรงผมนะ บำรุงเส้นผมด้วยผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะคะ ลองเข้ามากดดูค่ะ เข้ามากดดูนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเว็บ Atomy Gmall นะคะ เป็น Atomy Gmall ซึ่งเป็นเว็บที่สมาชิกสามารถล็อกอินแล้วก็เข้ามากดสั่งซื้อได้ พอเราสมัครสมาชิกก็จะมีเว็บไซต์หลายเว็บไซต์เลยนะคะ ถ้าเป็น Atomy Gmall เนี่ยก็คือจะเป็นเว็บไซต์ที่ส่งตรงจากเกาหลีนะ เราก็เข้าไปกดเลือกระบบก็จะคำนวณค่าส่งให้อัตโนมัติ แล้วก็ส่งมาถึงประเทศของเรานะ อย่างเราอยู่นิวซีแลนด์เนี่ยเขาก็จะส่งมาที่นิวซีแลนด์เลยนะคะ แต่สินค้าก็จะมีประมาณนี้เขาก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแหละ ก็คือจะเป็นสินค้าที่ยังไม่เข้านิวซีแลนด์แต่ว่าเกาหลีส่งตรงมาให้ที่นิวซีแลนด์นะคะ แต่ถ้าเราอยากได้สินค้าที่อยู่ในเกาหลีเลยอยู่ขอโทษค่ะ อยู่ในนิวซีแลนด์เลย หรืออยู่ในออสเตรเลียเลย อยู่ในอเมริกาเลยนะคะ เราก็ต้องเข้าอีกเว็บหนึ่งนะ ซึ่งก็คือ atomy.com/ นะคะ ถ้านิวซีแลนด์ก็ NZ ถ้าอเมริกาก็ US นะคะ ถ้า Japan ก็ JP ประเทศไทยก็ /th นั่นเองนะคะ แต่ก่อนอื่นก็คือเราก็ต้องสมัครสมาชิกก่อน เดี๋ยวจะให้ดูนะในคลิปต่อไปว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่ในนิวซีแลนด์ออสเตรเลียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ในต่างประเทศนะคะ คนไทยที่อยู่ในต่างประเทศทั้งหลายเนี่ย เราอยากจะเข้าไปในเว็บใหญ่ อันนี้คือเป็นเว็บเล็กนะ คือส่งตรงจากเกาหลี แต่ว่าถ้าบริษัทเปิดตัวในประเทศไหนแล้ว ก็จะมีอีกเว็บหนึ่งซึ่งเป็นของประเทศนั้นๆนะคะ ของก็จะเยอะกว่านี้นะคะ อันนั้นก็จะเป็นคลังสินค้าในประเทศนั้นๆเนี่ยส่งของให้เราเลยจะเร็วมากนะคะ